Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณัฐชนทันครับ
และดิฉันชัดชัชยาวิภูสนาวิทย์ค่ะ
พบกับเราสองคนนะครับกับรายการที่จะนำพาคุณผู้ชมตามล่าหาความฝันนะครับฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือที่เราเรียกกันว่าเศรษฐีนั่นเองครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะพี่นัทว่าเส้นทางกว่าที่ใครสักคนหนึ่งจะไปถึงคำว่าเศรษฐีได้เนี่ยพี่นัทว่าง่ายหรือยาก
อืม โอ้ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าคนบางคนน่ะเขาก็ทำได้ง่ายกว่านั้นนะคะเพราะว่าเขามีเคล็ดลับ
อืม อ๋อเหรอฮะ
อ่าเพราะว่าเขามีของค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยกับเรานะคะบอกเล่าถึงเส้นทางของเขารวมไปถึงทริคดีๆที่จะทำให้ชีวิตคุณณวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ กับรายการนี้นะครับเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen นะครับบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับถือว่าเป็นบริษัทขายตรงสัญชาติไทยนะครับดำเนินธุรกิจขายตรงหลายชั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็จะใช้ระบบเครือข่ายมาในการบริหารธุรกิจแล้วก็องค์กรและที่สำคัญนะครับโดยมีการตั้งปณิธานเอาไว้ด้วยนะครับว่าจะต้องทำธุรกิจบนพื้นฐานนะครับที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่บุคคลในสังคมนั่นเองนะครับบนพื้นฐานที่บอกเอาไว้ว่าต้องถูกต้องและเป็นธรรมด้วย
ค่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องของแค่ผลกำไรทางด้านธุรกิจเท่านั้นนะคะเพราะว่าณวันนี้บริษัท
อืม ครับ
Kangzen เคนโกได้ขยายสาขาไปในแถบประเทศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็คือกลุ่มอาเซียนนั่นเอง
ใช่
ห้า ประเทศแล้วด้วยกันค่ะพี่นัทไม่ว่าจะเป็นลาว
ครับ
พม่า เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็อินโดนีเซียนะคะ และเฉพาะในประเทศเราค่ะโอ้โห
อืม
เรียกได้ว่าขยายสาขาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศแล้ว
โอ้โหนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะกว้างเหลือเกินนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับและในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวของการที่จะไปสู่เส้นทางของเศรษฐีนั้นนะครับมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับโดยเฉพาะนะครับผู้หญิงคนนี้เธอมีอายุเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองแต่ณวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเธอมีรายได้นะครับเดือนละกว่าหกหลักและที่สำคัญนะครับเธอขึ้นอยู่ในตำแหน่ง
อืม โอ้
Crown Star Director แล้วด้วย
โอ้โห น่าสนใจค่ะ แต่ว่าชีวิตของเธอจะมีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม
ทำไมณวันนี้เธอถึงก้าวเข้าไปถึงคำว่าเศรษฐีแล้ว คุณผู้ชมต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ห้องรับแขกแห่งเกียรติยศของ Kangzen นะครับคุณผู้ชมครับและวันนี้ครับห้องรับแขกนะครับเราก็ ได้รับเกียรตินะครับในการที่จะต้อนรับคุณเสาวภาวงศาขา และตอนนี้เธอก็นั่งอยู่กับข้างๆผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พี่เสาวภาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่ออูมค่ะ
พี่อูม
อืม
ค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียกชื่อเล่นละกันนะคะ
ได้
ครับผม
พี่อูมคะ ที่มาก่อนที่จะมาเริ่มทำธุรกิจกับ Kangzen นะคะทำอะไรมาก่อนคะ เห็นว่าเป็นนักศึกษามาก่อน
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือต้องขอเท้าความกลับไปในอดีตนะคะ ก็คือ
ครับ
ตัวอูมเนี่ยเป็นนักศึกษาจบใหม่
ครับ
ในระหว่างที่เรียนเนี่ยเริ่มหารายได้เสริมตั้งแต่ปีสาม
อืม ครับ
คือเรามองว่าถ้าเราจบมาใหม่ๆเราอาจจะไม่มีงานทำ เราก็
อ
อืม
เลยสร้างรายได้ตั้งแต่เริ่มปีสาม
ืม
เปิดร้าน gift shop
ครับ
ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าค่ะ
ครับ
ก็เปิดตั้งแต่ปีสามจนกระทั่งเรียนจบมา
อืม
อืม
สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจ อ่า เปิด อ่า gift shop ในห้างของเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือมันก็เหมือนกับว่าเราใหม่อะนะคะ เราไม่ค่อยมีความรู้ ไม่มีใครแนะนำ มีได้กำไรบ้าง ยอมรับว่าช่วงแรกๆก็มีขาดทุนบ้าง
อ
อืม
เพราะเราไม่มีปืระสบการณ์
ม
อืม เพราะว่าที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็จะต้องมีอยู่ทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่
อย่างเช่นกรณีเรื่องค่าเช่า
ใช่
ค่ะ
ค่าไฟ ค่านั่น ค่านี่ต่างๆ ที่มันจะต้องเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับแล้วตอนนั้นเป็นเพียงแค่นักศึกษาเท่านั้นเอง
ค่ะ อ
ค่ะ
นะครับผืมแล้วก็
ม
อ่า หลังจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยนะครับ ได้มีการหันเหไปทำ อ่า งานอย่างอื่นไหมครับ
ไม่เคยทำงานประจำอะไรเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าคือจะบอกว่าทางบ้านเนี่ยจะฝังหัวเราตลอดเวลาว่า
อืม
ถ้าวันนี้ลูกอยากอยากจะแบบรวยต้องเป็นเจ้าของกิจการ
อืม คือณตอนนั้นเนี่ยเราก็จะอาจจะมองว่าการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการนั้น นั่นหมายความว่าเราจะต้องลงทุน
ถูกค่ะ
เราจะต้องซื้อของเข้ามา
ค่ะ
เราจะต้องเปิดร้าน เราจะต้อง อ่า มีการบริหารจัดการหลายๆอย่าง นั่นมันหมายถึงต้นทุนที่มันลงไปแล้วก็ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้น
แล้วที่บ้านไม่ได้สนับสนุนให้ทำงานในสายงานที่เรียนจบมาเหรอคะ
อืม
คณะที่เราจบมาก็คือคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คือเราตั้งใจเลยว่าวันที่เราเรียนก่อนที่จะใกล้จะจบ เรามองว่าเราอยากทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เราใฝ่ฝัน อาชีพที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันนะคะ
อืม ตอนนั้นฝันอยากจะประกอบอาชีพอะไรฮะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตส
โอ้แน่นอนหลายๆคนอยากที่จะเป็น
แอร์โฮสเตส
แล้วได้เป็นไหมฮะ
ค่ะ
กำลังอยู่ในช่วง training ค่ะแล้วก็เตรียมตัว
ครับ เตรียมตัวจะขึ้นบินแล้ว จะติดปีกบินแล้วนะ คือช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือ อบรมทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
สอบทุกอย่าง เตรียมความพร้อม
ครับ
เริ่มบิวตัวเองให้สวย
ครับ
อืมเริ่มทำความรู้จักกับธุรกิจของ
ค่ะ
Kangzen ได้ยังไงอะคะ
คือต้องบอกว่าได้รู้จักจากเพื่อน จากคนรู้จักที่เขามาแนะนำ คือเขาใช้ดี
ครับ
เขาก็เลยเอามาแนะนำให้เราช่วงนั้นอย่างที่บอกนะคะ อยากสวย
ค่ะ
อืม
อยากสวย มองหาผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างที่แบบทำยังไงก็ได้ให้เราเปลี่ยน เพราะว่าเราต้องการที่จะสวยก่อนที่จะเป็นแอร์
แล้วเพื่อนมาแนะนำ แนะนำตัวไหนครับ ตัวแรกที่เพื่อนมาแนะนำ
เอ่ อ ณ ณ วันที่เขามา มาแนะนำเราไม่ทราบอะนะคะว่าเป็นเป็นของ
ครับ
Kangzen แต่เขาบอกว่าเป็นครีมไข่มุก
อืม
ก็คือ
อืม
Pernolish Cream
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ Refreshing Cream เพียงแค่สองชิ้นที่เอามาให้เราทดลองอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
เขาบอกว่าลองใช้ดูผิวจะใสจะเปลี่ยนนะ ถ้าอยากขาวอยากใสเนี่ยลองดูอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วหลังจากที่เราเอาผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้มาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ?
ค่ะ คือปัญหาเจอปัญหาเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกทุนเดิมคือเราใช้เวชสำอาง
ครับ
เป็นคนแพ้ง่าย
มานะคะแพ้ง่ายด้วย แล้วมาบวกกับใช้ Refreshing Cream ซึ่งเป็นสมุนไพร
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาสิว
อ
โอื้
ม
สิวขึ้น
แล้วเราจะสวยไหมล่ะ คือจุดประสง่
ใช
ค์ที่เราตั้งเอาไว้คืออยากจะ
เกิดความเครียด
อืม
สวยเพื่อที่เราจะติดปีกแล้วก็จะบินแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่ามันไม่สวยไปกว่าเดิมอีกเนี่ย
ใช่
ทำยังไงครับ?
เครียดค่ะก็คือเจอปัญหาสิวในช่วงเดือนแรกที่เริ่มใช้
ค่ะ
ครับ
สิวหน้ามัน
อืม
แล้วก็หมองคล้ำ
ครับ
คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราอยากจะโยนทิ้งเลยนะ ณ เวลานั้นคือ
อืม
อืม
แบบ อุ๊ย ไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ต่อว่าเพื่อนไหม?
ต่อว่าค่ะ เอาอะไรมาให้เราใช้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบทำไมไม่บอกเราว่าเอฟเฟกต์มันเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
เราแพ้ง่ายทำไมเอามาให้เราใช้
ครับ แล้วเพื่อนว่าไงครับ?
แล้วหลังจากนั้นไปอีกนานไหมคะ?
อืม
ก็คือเขาก็แนะนำวิธีแก้ให้
ครับ
อา
ก็คือเราก็บอกว่าอะไรก็ได้ทำให้สิวหาย ถ้าเธอทำให้ฉันหายไม่ได้
อื้อฮือ
ฉันจะต้องพึ่งเวชสำอางอีกรอบแล้วนะ
อืม
อืม
คือไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เขาบอกใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวจะเอาชุด
อื้อฮือ
เอ่อ Basic Gift Set มาให้ทดลอง
ครับ
อืม
ค่ะ ก็คือในชุด Basic Gift Set เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชุดทำความสะอาด
ครับ
ค่ะ
Cleansing Milk Apricot สครับผิว
อืม
ครีมบำรุง
ครับ
ที่เป็นตัว basic อะค่ะ แล้วก็ครีมไข่มุกเหมือนเดิม ยังคงใช้เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
แต่เขามาจับประเด็นเจออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
คือเราแอบทาแป้ง
อ๋
อ๋อ
อ่าคือสาว
อ
Kangzen เขาจะไม่ใช้แป้ง
อ๋อ ครับ
แต่ด้วยความที่เราเคยชินไงคะ ไม่ทาแป้งออกจากบ้านเราไม่มั่นใจ
อืม
เราก็เลยแอบทาแป้ง เขาบอกว่าห้ามทาแป้งแล้วอดทนต่ออีกหนึ่งเดือน
อืม ครับ
ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสิวยุบ
อ
ครับ
ค่ะ สิวยุบ
ืม
แล้วก็หน้าใสจนกระทั่งคนรอบข้างทัก
ค่ะ
อืม นี่ก็เริ่มมั่นใจแล้วนะ
อืม เริ่ม
อืม
ครับความสวยเริ่มปที่จะเปล่งประกาย
มั่นใจ
ใช
ใช
แล้วแต่
่
่
แบบนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ใช้มาแล้ว แน่นอนเลยครับว่าก็ยังไม่ มองไม่เห็นหนทางเลยนะว่าจะเข้าสู่ธุรกิจ
ค่ะ
Kangzen ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือผิวใสสวยขึ้น แต่ความรู้สึกก็ยังไม่ได้เปลี่ยน คือ
อืม
ต้องขอบอกตามตรงว่าทางบ้านไม่เคยสนับสนุนให้ทำธุรกิจขายตรง
อ๋อ
ตัวอุ้มเองอุ้มก็ไม่เคยทราบว่าธุรกิจขายตรงคืออะไร
อ๋อ
ครับ
แต่ถูกปลูกฝังอีกแล้ว
ครับ
ทางบ้านจะใส่หัวอยู่ตลอดเวลาว่าธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายทำแล้วเป็นหนี้
อืม
อืม
ห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด
อืม
นี่คือจากทางบ้าน
ครับ
เอ่อ เราก็ปิดใจนะแต่ยังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช้ต่อเนื่องมาเป็นปีๆอะค่ะ
อืม ครับ
ค
อ่าใช้ต่อเนื่องทั้งหมดกี่ปีอะครับ
ประมาณปีกว่าค่ะ
ปีกว่าที่ใช้นะครับแล้วก็รอที่จะขึ้นบินขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเข้ามาเจาะลึก
ค่ะ
กำลังสนุกเลย
กันนะครับว่าเขาจะเข้ามาบนเส้นทางนี้ยังไงหลังจากที่ใช้มาเป็นปีๆแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้เธออยู่ในตำแหน่ง
ค่ะ
Crown Star Director แล้วด้วยนะครับโดยอายุเธอก็น้อยมากเหลือเกินแล้วก็ที่สำคัญระยะเวลานะครับในการที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นสั้นเหลือเกินแต่จะสั้นเท่าไหร่นั้นติดตามได้ตอนนี้พักก่อนสักครู่ครับ
ว้าว ค่ะ
Kangzen Kenko Na na ni na na Kangzen Kenko Kangzen Kenko.
มอบความงามอันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กาลเวลา คริสตินโคคู Pearl Series ผสานอานุภาพสารสกัดจากไข่มุกและแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้ผิวกระจ่างใส จาก Kangzen เคนโก
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้ จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโก ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโก ให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้ จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโก ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
And in my heart,
ความรัก ความห่วงใยของแม่ ยังจำชัดอยู่ในใจ
that's from your heart, right from the start.
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยห่างจากใจของท่าน
You were the greatest love. I'll never be the same again without. 'Cause with
วันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน รอจนวันหนึ่งที่ฉันจะมอบให้คนที่รักต่อไป
Kangzen เคนโก ธุรกิจที่ให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
มรดกที่ดีที่สุดคือมรดกที่สามารถงอกเงยได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่รุ่นก็ตาม ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม มาเป็นสมาชิกครอบครัว Kangzen เคนโกสิครับ
Kangzen เคนโกจึงให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ยังคงอยู่กับคุณเสาวภาวงศาขานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเธอใช้ผลิตภัณฑ์นะครับติดต่อกันมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วอะไรทำให้ตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางการเข้าเป็นครอบครัวของ
ค่ะ
Kangzen ครับ
ค่ะ ก็ต้องขอเท้าความอีกรอบหนึ่งก็คือ ช่วงที่ใช้แล้วหน้าเปลี่ยนหน้าสวยจริง แต่ปัญหาที่เรายังเจอคือเราค่อนข้างเป็นคนที่มีแก้มไง
อืม
อ่าหน้าบาน
อ๋อจริงเหรอคะนี่เคยหน้าบานเหรอคะ
เราหน้าบาน เคยค่ะ จริงๆมีรูป before ให้ดูด้วยนะ ใครจะช่วยเราได้นะ อะไรก็ได้ หาอะไรมาให้เราก็ได้ที่เราไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอ่ะ
ครับ
อืม
อืม เราอยากสวย เขาก็เลยแนะนำให้เราอ่ะ รู้จักกับเครื่อง ยู พี ไฟว์
ครับ
ค่ะ
ทดลองใช้อยู่ สองสาม วัน เออ ประทับใจ หลังจากที่ยกขึ้นแล้วหน้ามันเอียงจริง
อ๋อเหรอ
สอง
คือ
ฮะคือคือใช้ใช้แค่ฝั่งฝั่งเดียวก่อนอย่างเงี้ยคือ
สามวันเท่านั้นเอง
คือเขาเขามาสอนให้เราแบบคร่าวๆอะนะคะแล้วก็ให้เราเปิดซีดีดู
ลองดูประสิทธิภาพเหรอฮะ อืม ครับ
อืม
ว่า เออ ทำยังไง เราก็ เอ้ย ไม่ยากนี่ แล้วเราลองยกปรากฏว่าหน้าเอียงข้างหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> แล้วแบบ เฮ้ย เป็นไปได้จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบปรับ
อืม
ปรับโหเฮงได้ด้วยเหรอ เขาก็บอกปรับ
ครับ
อ๋อ
ได้ คิ้วตก ตาตก ปรับได้หมดเลย เริ่ม เริ่มแบบสนใจละ
ค่ะ
เริ่มแบบเป็นสมาชิก
อ่าเริ่มสมัครเป็น
อ่า
อ่
สมาชิกแล้ว
เริ่มเป็นสมาชิกละ
า
หลังจากที่ซื้อเครื่องนั่นแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบังคับต้องเปิดรหัสถูกไหมคะ
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละค่ะก็เลย
เออ
ก็เลยแบบตัดสินใจลองเข้ามาศึกษาดู
อืม
ว่า เออ มีคนเริ่มฝากซื้อเนาะ ไปอบรมสักครั้งหนึ่งละกัน
อ่ะ
ครับ
อ่า ในวันที่เข้ามาอบรมอะค่ะ ก็คือเขาจะเป็นการอบรมเหมือนกับเปิดโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะ
เราก็เลยมีโอกาสได้มาพบกับท่านคราวท่านหนึ่งซึ่งเปิดใจเราในการทำธุรกิจ
ครับ
ให้เรามองเห็นว่าธุรกิจนี้มันสามารถเป็นไปได้ ต้องขอ
อืม
อืม
ขอบคุณท่านทั้งสองด้วยนะคะ ก็คือ
ครับ
ท่านคราวธีรยุทธ์และท่านคราวบุตรีสุริยะ
อืม
คือตัวอุ้มเองเนี่ยศึกษามาสักระยะหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ถึงจะเพิ่งมาเจอ แล้วพอได้มาเจอค่ะ คือท่านได้แบบไขข้อข้องใจให้เราในหลายๆเรื่อง
อืม
เขาบอกว่าคุณต้องรู้ว่าเข็มทิศและแผนที่ของคุณคืออะไรก็เริ่มเข้ามา
ค่ะ
อืม
ศึกษาแผนการตลาด แล้วก็บอกกับพี่เขาเลยบอกว่า พี่คะหนูไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยค่ะ หนูแค่ต้องการรายได้หลักหมื่น
อืม อืมแค่นั้น
ขอแค่เดือนละหมื่นก็เอา
คือตั้งเอาไว้แค่ตอนนั้นคือแค่เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นก็พอแล้ว
ค่ะเป็นรายได้เสริม
อืม
ไม่ได้คิดจะทำเป็นรายได้หลักเลย
เออ ครับ
ก็เลยบอกว่า โอ้ยง่ายมาก พี่ต่อให้สามหมื่นเลยละกัน
อืม
อ่ะต่อเราอีก
เขาก็บอกว่า เออพี่หนูทำไม่ได้หรอกค่ะหมื่นเดียวก็เยอะแล้วค่ะเขาบอกคิดเล็กนะเนี่ยพี่อะคิดใหญ่เขาก็บอกเงี้ย
ครับ อืม อืม <chuckles>
พี่อะเป็นคนคิดใหญ่หนูคิดนิดเดียวเองหนูบอกโอ้พี่หนูหนูไม่เคยมีประสบการณ์นะแล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้
คือณ ตอนนั้นเราอาจจะมองว่าเราค่อนข้างที่จะตันอยู่ แล้วก็เราไม่รู้ว่าทิศทาง
ค่ะ สมองแบบตื้อ
คือ
เราจะไป
มาก
โดนครอบครัวฝังหัวมา
ยังไง
ใช
ตั้งแต่ไหนแต่ไร่ว่าห้ามทำเด็ดขาดธุรกิจเครือข่าย
อืม อะพอหลังจากนั้นเข้ามา
ค่ะ
อ่า รู้จักนะครับคุณบุตรีและคุณธีรยุทธ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เดินตามแผนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปศึกษาแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ศึกษาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
ศึกษาวิธีการทำ
อืม
ศึกษาวิธีการพูดก็อยากจะทำให้มันสำเร็จ
ค่ะ
ทำให้เขาเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นไปได้
อืม
ดูสิสองท่านเนี้ยเขามีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน
อืม
แล้วเขายังเป็นคนรุ่นใหม่คือไม่ต้องรอจนแก่แล้วคุณก็รวยได้อะ
อืม อืม
เราเรานำเขามาเป็นไอดอลของเราอะนำเขามาเป็นต้นแบบให้เราว่าเนี่ยเขาสร้างระบบคำว่าระบบเนี่ยมันจะเป็น passive ไงคะเมื่อคุณสร้างสำเร็จเนี่ยคุณจะมีรายได้กลับมาแบบไม่มี
อืม
limit
อ๋อ
อืม ทีนี้พอเริ่มให้กำลังใจตัวเองได้แล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจแล้ว
ค่ะ
ไม่ท้อแล้ว ฮึดขึ้นมาสู้แล้ว อย่างงี้เนี่ยดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
ค่ะ ในระหว่างทำธุรกิจอะค่ะมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจเหมือนเราในตอนแรก
อืม
อืม
ก็คือตัวเราเองเรายังใช้เวลาในการปรับเป็นปีๆ
อืม
อืม
นั้นเนี่ยเราไปเร่งเขาไงคะด้วยความที่เราเฮ้ยอยากสำเร็จอยากสำเร็จ
อืม เรารีบด้วย
ค่ะ
เราไปโฟกัสที่สมาชิกกับลูกทีมมากเกินไปเราก็เลยแบบกลับมาปรับที่ตัวเอง
อืม ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความมั่นคงเนี่ยนะครับ ทรัพย์สินที่เป็นรูปธรรม ณ ตอนนี้ สาม ปีที่เข้ามาอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าได้รับค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
สำหรับระยะเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายได้หกหลัก
อืม ครับ
อืม
นะคะ
หกหลักก็เป็น
หลักแสนเกือบสองแสน
หลักแสนแล้วนะ
บาท
จากที่เขาหวังเล็ก
โอ้
ๆ ไว้แค่เดือนละหมื่น
แค่เดือนละหมื่นที่พูดกับคุณธีรพงศ์กับคุณบุตรีเอาไว้นะครับว่าจะเอาแค่นั้น
ใช่ ค่ะ คือมีรายได้กว่าหกหลักคือหลักแสนแล้วก็มีโอกาสได้ซื้อรถเป็นของตัวเอง
อืม ครับ
นะคะรถคันแรกก็จะเป็น Honda ซี อาร์ วี มูลค่ากว่า หนึ่งล้านสามแสน บาท
โอ
ว้าว
นะคะแล้ว
้
อืม
ก็ของแฟนก็คือ
ครับ
Chevrolet Captiva มูลค่า
ว้าว
หนึ่งล้านสามแสน บาทเช่นเดียวกัน
อื้อฮือ
แล้วก็ล่าสุดน้องใหม่ที่เพิ่งถอยมาได้ไม่กี่เดือนก็คือ Chevrolet Cruze มูลค่ากว่า
ครับ
หนึ่งล้านบาท
อืม
ค่ะแล้วก็ยังมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเอ่อศูนย์ความงามหรือ Authorized Center อะค่ะภายใต้บริษัท
ครับ
Kangzen มีโอกาสได้บริหารเองอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งมันมันเกินความคาดหมายของเด็กคนหนึ่งที่ว่าเข้ามาแล้วไม่คิดว่าจะสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันไกลเกินฝันคนเรา
อืม
ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำจริง
อืม
ๆ
ครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยคาดหวังอะไรกับธุรกิจ
นะคะ
Kangzen บ้างครับ
เป้าหมายถัดไปเราอยากมีบ้าน
ครับ
เรามองว่าเราสามารถที่จะแบบ
อืม
มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของบ้านเอง
อืม
อยากมีตึกอยากมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยอายุที่ไม่มาก ตลอดระยะเวลาที่ทำเนี่ยได้เที่ยวมากว่าสามประเทศแล้ว
โอ้
คือมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอิสรภาพที่เราหาไม่ได้จากด้านนอกเนาะแต่ว่าเราเข้ามาในนี้แล้วเราสามารถให้ให้กับรางวัลกับตัวเองได้
อืม
ได้ไปเที่ยวมา
อืม
อืม
สามประเทศแบบนี้แล้วยังอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ไหมคะ
ยังเป็นความฝันที่แปะผนังบ้านนะ แต่แต่ก็ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้คงคงไม่ได้แล้วอะค่ะด้วยอายุที่มากขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ อายุที่มากขึ้นก็คือยังคงมองแต่ก็คงไม่ไม่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกณวันนี้นะคะ คงไม่อยากไปละ
อืม ก็คงจะเดินบนเส้นทางสายนี้ต่อไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ความมุ่งมั่นนั่นเองแล้วนะครับ แน่นอนเลยครับคุณผู้ชมครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเริ่มต้นนะครับจากการที่เป็นเจ้าของร้าน gift shop เล็กๆน้อยๆตอนสมัยเรียนอยู่ปีสามนะครับแล้วก็เริ่มต้นมารู้จักธุรกิจ
อืม ค่ะ
Kangzen นะครับโดยอายุยังน้อย
อืม
คงจะเป็นตัวอย่างนะครับให้แก่คุณผู้ชมที่มีวัยใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าเธอเองต้องขออนุญาตถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด เองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับการที่เข้ามาในธุรกิจนี้แล้วก็มีรายได้ หก หลักต่อเดือนนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินมากมายเนี่ยนะครับคุณเฮงมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษาหรือว่ารุ่นน้องที่อยากศึกษาครับ
รุ่นน้องก็ได้ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าหลายๆคนคาดหวังอะนะคะว่า
อืม
หลังจากที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราต้องมีงานการที่ดีเนาะการงานที่ดีมีรายได้ที่สูงแต่อยากจะบอกว่าหากคุณลองเข้ามาศึกษาคือมองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้คุณ
ครับ
ค่ะ
อืม
อาจจะทำเป็นอาชีพเสริมเหมือนที่อุ้มมองตอนแรกก็ได้คือเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
ลองเปิดใจเข้ามาศึกษาดูว่าธุรกิจเนี้ยสามารถตอบโจทย์คุณได้จริงไหม
อืม ครับ
อืม
นะคะบางทีเราอาจจะเลือกในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เรากลับได้มาในสิ่งที่เราชอบ
อ
เนี่ยมันเป็นืสิ่ง
อืม
ม
ที่คุ้มค่า
อืม
เพียงแค่เราเปิดใจและเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอให้ใครมาเปิดโอกาสให้กับเราเราสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้
ครับ อืม
นะคะแล้วคุณก็สามารถสำเร็จได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
อืม
นะคะโอกาสเนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อมสำเร็จแน่นอนค่ะ
ลองดูนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เปิดใจเท่านั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากลับไปที่บ้านใครที่บ้านยังพูดอยู่ว่าอย่าไปยุ่งกับธุรกิจเครือข่ายเด็ดขาดเลยนะ
อืม ครับ อืม
คิดลบกับมันไว้ให้มากๆแต่ว่าให้ลองเปิดใจดูไม่เป็นไรหรอกไม่สำคัญว่านะวันนี้เราจะรู้สึกยังไงกับมันนะคะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่คุณอุ้มบอกไปแล้วนะครับว่าเพียงแค่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะครับและตอนนี้นะครับโอกาสก็มาถึงตัวคุณแล้วนะครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามานะครับมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอหน้าตอนนี้นะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นเศรษฐีเฉกเช่นคุณอุ้มเองนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณผู้ชมเองก็ได้นะครับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณอุ้มเสาวภาวงศาขาเป็นอย่างสูงที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงหน้านะครับเรายังคงมีเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะติดตามได้ตอนนี้พักก่อนสักครู่ครับ
ค่ะ
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก
มอบความงามอันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กาลเวลา คริสตินโคคู Pearl Series ผสานอานุภาพสารสกัดจากไข่มุกและแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้ผิวกระจ่างใส จาก Kangzen เคนโก
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
And in my heart,
ความรัก ความห่วงใยของแม่ ยังจำชัดอยู่ในใจ
that's from your heart, right from the start.
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยห่างจากใจของท่าน
You were the greatest love. I'll never be the same again without. 'Cause with
วันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน รอจนวันหนึ่งที่ฉันจะมอบให้คนที่รักต่อไป
Kangzen เคนโกธุรกิจที่ให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
มรดกที่ดีที่สุดคือมรดกที่สามารถงอกเงยได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่รุ่นก็ตาม ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม มาเป็นสมาชิกครอบครัว Kangzen เคนโกสิครับ
Kangzen เคนโกจึงให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราได้ฟังนะครับเรื่องราวนะครับของคุณเสาวภาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านเหลือเกินนะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนี้มาร่วมงานนะครับเป็นครอบครัวของ Kangzen แต่อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญนะครับกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับนอกจากความพยายาม ความมุมานะแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของโง่เฮงนั่นเอง
เรียกว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าสัมผัสได้ค่ะพี่นัทเคยได้ยินไหมคะว่าโง่เฮงเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราปรับให้ถูกทิศถูกทางนะคะโอ้โหสามารถเปิดช่องทางที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วละครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับรายการของเรานะครับก็มีเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องของโง่เฮงเศรษฐีพันล้านกับอาจารย์คฑาชินบัญชรบาย Kangzen มาฝากคุณผู้ชมด้วยแต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอาจารย์คฑาชินบัญชรมาแล้วมาพร้อมกับมหัศจรรย์พลังของโง่เฮงสวยด้วยราศีดูดีด้วย ยู พี ไฟว์ นะครับวันนี้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของพลังมหัศจรรย์ของโง่เฮงให้คุณผู้ชมฟังเช่นเคยนะครับและก็มีคำถามมาว่าแล้ววังที่สิบเอ็ดแล้วก็วังที่สิบสองเนี่ยจะอยู่ตรงไหนล่ะคะอาจารย์เพราะว่าทั้งสิบวังนี้เนี่ยทั่วใบหน้าเนี่ยก็ทั้งสิบวังนี้ครบไปหมดแล้วและแน่นอนครับสำหรับวังที่สิบเอ็ดนั้นเนี่ยจะอยู่ตรงไหนวันนี้อาจารย์คฑาก็เลยจะต้องมาเฉลยกันนะครับวังที่สิบเอ็ดนั้นคือวังโชคลาภและคุณธรรม เป็นวังที่มีความสำคัญ มากๆกับใบหน้าของเราแล้วก็โง่เฮงของเราอยากให้ฮวงจุ้ยโง่เฮงเราดีเฮากวงก็คือแสงของพลังของใบหน้าของเรานั้นเนี่ยจะต้องส่องสว่างทั่วใบหน้าแล้วก็ถ้าเราอยากมีโชคลาภที่ดีแน่นอนโชคลาภจะมาพร้อมกับคุณธรรมด้วยนะครับฉะนั้นวังที่สิบเอ็ดนี้อาจารย์ขอนำเสนอวังโชคลาภและคุณธรรมซึ่งอยู่ในบริเวณทั่วใบหน้าของเราเลยนะครับแล้วเราจะทำอย่างไรให้วังโชคลาภและคุณธรรมของเรานั้นมีเฮากวงคือมีแสงสว่างมีราศีที่ดีหรือดูแล้ว มีโชคลาภและคุณธรรมเข้ามาหาเรามากๆนะครับวังนี้ถ้าเกิดว่าผ่องใสสวยงามเรียบเนียนไร้ริ้วรอยล่องลึกไร้ริ้วรอยที่เกิดจากการขีดข่วนนะครับหรือจากการกระทำของตัวเรานะครับก็จะส่งผลให้เราได้รับโชคลาภและเจอพบแต่คนที่มีคุณธรรมด้วยนะครับนั่นก็คือวังโชคลาภและคุณธรรมนั่นก็คือวังทั้งหมดนะครับทั้งสิบรวมไปถึงเนื้อที่ทั้งหมดบนใบหน้าของเรานั่นเองและจะทำอย่างไรก็จะต้องทำให้วังโชคลาภและคุณธรรมซึ่งก็คือทั้งหน้าของเรานั้นเนี่ยทำไมครับ เรียบเนียน ใส ไร้ริ้วรอย และที่สำคัญดูมีราศีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็วิธีการง่ายๆก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำสะอาดบริสุทธิ์อย่างเหมาะสม แล้วก็มีความเพียงพอต่อร่างกายของเรา และที่สำคัญรับประทานอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่นะครับ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ดีมีคุณภาพสูงนะครับ และที่สำคัญสามารถที่จะบำรุงผิวและฟื้นฟูผิวจากภายในสู่ภายนอกขึ้นมา ซึ่งเราสามารถใช้เครื่อง ยู พี ไฟว์ เครื่องนี้นะครับ ในการผลักผลิตภัณฑ์บำรุงผิวให้เข้าไปสู่ผิวภายในฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะมีวังโชคลาภและวังคุณธรรมที่ดีส่งผลให้คุณผู้ชมทุกท่านก็จะพบกับโชคลาภอย่างสม่ำเสมอ และพบเจอแต่ผู้ที่มีคุณธรรมในชีวิตประจำวันแม่อะไรจะดีไปกว่าการที่เรามีโชคลาภมีโชคดี แล้วก็ได้พบเจอแต่เพื่อนที่ดีและมีคุณธรรมจริงไหมครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์คฑาขออนุญาตอำนวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน พบเจอแต่ผู้ที่มีคุณธรรม และมีแต่ความโชคดีไปตลอดชีวิตนะครับ สำหรับวังสุดท้ายจะเป็นวังใดอย่าลืมติดตามชมในช่วงหน้านะครับ วันนี้อาจารย์คฑาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับกับอาจารย์คฑาชินบัญชรบ่าย Kangzen ด้วยนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณเสาวภาไปแล้วนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยากนะคะสำหรับการจะไปให้ถึงเส้นทางแห่งการประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะว่าเธอเองเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นแค่เพียงอยากหารายได้เท่านั้นนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ
ใช่
จะเป็นสิ่งที่จุดประกายแค่เพียงเธอเปิดใจเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะ และทั้งๆที่ครอบครัวเธอเองเนี่ยก็แอนตี้ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายด้วย
ใช่
แต่ว่าณวันนี้รู้ตัวอีกทีเธอก็กลายเป็นส่วนสำคัญในครอบครัว
อืม
Kangzen ไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่นัท
และตอนนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของครอบครัว Kangzen แล้วก็โอกาสเปิดแล้วนะครับติดต่อเข้ามาได้ยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหน้าตอนนี้นะครับไม่แน่นะครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีหนึ่งใน
ค่ะ
Kangzen ด้วยนะครับแล้วก็เราอาจจะได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับท่านด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับเจอเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปผมณัฐชนทันครับ
ใช่แล้วค่ะ และดิฉันชัดชัชยาวิภูสนาวิทย์ค่ะ
เราสองคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโก。